แบบพูดรับเลิกเลิกนี่แบบสมาร์ทเลย ได้คำซ้ำๆจนแบบสวยงาม
อ่ะดูต่อนะครับ
โอสักคุณโอสักคุณ
ท่านบอกว่าศัพท์ที่มีวิธีการสำเร็จรูปไม่ยาก วางรูปไว้ไม่สับสน รู้ได้ง่าย จะถูกสมมุติ ถูกสมมุติให้เป็นปุลลิง
อืม
เปรียบเทียบเหมือนกับกิริยาที่ท่าทางที่องอาจสะอาดหมดจด ไม่มีรับลมคมใน
อืม
เป็นเหตุให้รู้ถึงความเป็นชาย
ไม่ถูก
อืม
ไม่ถูกเถียงเถียง
ต่อไปศัพท์ที่มีวิธีสำเร็จรูปยาก วางรูปไว้สับสน รู้ได้ยาก ถูกสมมุติให้เป็นอิทธิลิง ซึ่งเหมือนกับกิริยาท่าทางที่ไม่องอาจ ไม่สะอาดหมดจด มีรับลมคมใน
ไม่ใช่
เป็นเหตุให้รู้ถึงความเป็นหญิง
ไม่ใช่เลยอ่ะ
เหลือสามเหลือสามรับลมคมไหนเนี่ย
ไม่ยอม ไม่ใช่รับรวมคมไงเรียกว่าสำรวมเออสำรวม
ต่อไปศัพท์ที่มีวิธีสำเร็จรูปไม่ยากไม่ง่าย วางรูปไว้สับสนก็ไม่ใช่ ไม่สับสนก็ไม่ใช่ รู้ได้ไม่ยากไม่ง่าย ถูกสมมุติให้เป็นนปุงสกลิง ซึ่งเปรียบเทียบเหมือนกับกิริยาท่าทางที่องอาจก็ไม่ใช่ ไม่องอาจก็ไม่ใช่ สะอาดหมดจดก็ไม่ใช่ ไม่สะอาดหมดจดก็ไม่ใช่ มีรับลมคมในก็ไม่ใช่ ไม่มีรับลมคมในก็ไม่ใช่ เป็นเหตุให้รู้ถึงความไม่ใช่ชายไม่ใช่หญิง
อืม
สับสน
มันไม่ใช่ชายไม่ใช่
ไม่ใช่ชายไม่ใช่หญิง
ก็คือในการสมมุติศัพท์นะครับ ในการสมมุติศัพท์ว่าศัพท์นี้เป็นปุลลิง เป็นอิทธิลิง เป็นนปุงสกลิง ท่านก็ดูอะไร ดูวิธีการสำเร็จรูป ดูวิธีการวางรูป
ไม่ใช่ดูวิธีการแสดงออก
นะ ถ้าวิธีสำเร็จรูปไม่ยาก ไม่สับสน รู้ได้ง่าย ซึ่งไม่เปรียบเทียบเหมือนกับกิริยาท่าทางที่รู้ได้ง่ายของผู้ชาย ก็บอกว่าศัพท์นั้นเป็นปุลลิง
เออเป็นขวานผ่าซาก
นะครับ แต่ถ้ารู้ได้ยากสับสนเหมือนกับกิริยาท่าทางที่ไม่องอาจไม่สะอาดหมดจด มีรับลมคมในของของผู้หญิงก็เปรียบเป็น จัดเป็นอิทธิลิง
ไม่ใช่แล้ว
แต่ถ้าเป็นกลางๆ <laughs> ก็จัดเป็นนปุงสกลิง
ไม่ใช่หรอก
<laughs> อ่า ผู้หญิงโบราณกับผู้หญิงสมัยนี้มันไม่เหมือนกัน
อันนี้ถ้าผู้ชายแปลแน่เลย
<laughs>
ไม่ใช่ผู้หญิงเขียน
อ่าต่อไปลิงสองประเภทเมื่อกี้ลิงสามนะลิงสามก็คือปุลลิงอิตถีลิงและปุงสกลิง
อันนี้ผันนั่นเอง
ต่อไปลิงสองประเภทก็คือโดยปกติและโดยปกติและก็นิพพันนะ ปกติลิงอนิพพันนลิง ตรงนี้จะหมายถึงบทนามดั้งเดิมที่ยังไม่ได้ลงวิภัตติใดวิภัตติหนึ่ง
ไม่สำเร็จ
ส่วนนิพพันนลิงคือบทนามที่สำเร็จรูปคำด้วยวิภัตติแล้ว
นิพพานนิพพานนะ
ท่านบอกว่าการสร้างรูปคำนามในคัมภีร์ไวยากรณ์ จะเรียกปกติลิงหรืออนิพพันนลิงว่าลิง และเรียกนิพพันนลิงว่าบท เพื่อให้เกิดความแตกต่างกันจะได้ไม่สับสนว่าหมายถึงบทไหนกันแน่ แต่ตามความเป็นจริงนักไวยากรณ์กล่าวว่า นามลิงศัพท์บท ปฏิปาธิกะเหมือนกันโดยอรรถ นั่นก็คือบทนามนั่นเอง นะครับ แต่ว่าลิงกับบทเวลาจะเอามาใช้ให้เวลาจะเอามาใช้เรียกให้แตกต่างกันจะใช้เรียกในก่อนในตอนที่ทำตัวรูป นะครับตอนทำตัวรูป ถ้าเกิดว่าตอนที่ตั้งศัพท์เดิม อันนั้นจะเรียกว่าลิง แต่เวลาประกอบวิภัตติสำเร็จแล้วจะเรียกว่าบท แต่ถ้าที่อื่นๆทั่วๆไปลิงกับบทมีความหมายเหมือนกัน นะครับ ใช้เรียกศัพท์ที่ยังไม่ลงวิภัตติก็ได้ ลงวิภัตติแล้วก็ได้ อ่ะต่อไปนะครับพูดต่อคำว่าลิง นะครับ มีที่มาหลายใน ซึ่งจะแสดงไว้โดยละเอียดในหลักไวยากรณ์โดยเฉพาะ ให้เห็นถึงที่มาความต่างและความเหมือนที่นำมาใช้ร่วมกัน นะซึ่งจะทำให้นักศึกษาใหม่สับสนได้ง่ายจึงไม่เหมาะที่จะแสดงในที่นี้ แม้แต่คำว่ากาลกะอากาลกะเป็นต้นก็มีในและรายละเอียดมากเช่นเดียวกัน นั้นยังไม่ต้องรู้อะไรมากตอนนี้ อ่ะต่อไปไปกาลันเลยนะครับ ลิงกาลัน เวลาตั้งรูปศัพท์เพื่อสร้างรูปคำหรือเมื่อสำเร็จรูปแล้ว อักษรตัวใดตัวหนึ่งเป็นที่สุดในบรรดาอักษรเก้าตัว คืออะอาอีอีอุอูเอโอและก็นิคหิต อักษรอันเป็นที่สุดหรือว่าอักษรที่ลงท้ายหรือท้ายสุดนั้น ชื่อว่าการัน นะจะมีการมองอยู่สองแบบนะครับ
อืม
มองกาลันนี่มองตอนเวลาตั้งรูปศัพท์ ตอนที่ยังไม่ลงวิภัตติแบบหนึ่ง กับมองตอนที่สำเร็จรูปแล้ว อีกแบบหนึ่ง นะครับ ในการพูดถึงกาลันนะ จะมีการพูดถึงสองแบบนะครับตอนที่ตั้งรูปศัพท์เดิม ซึ่งยังไม่ลงวิภัตติ นะ อย่างเช่นปุริสะ ก็จะบอกว่าเป็นอากาลัน แต่ว่าปุริสะเวลาไปประกอบกับสีวิภัตติสำเร็จเป็นปุริโสแล้ว ก็จะบอกว่าเป็นโอกาลัน
โอกาลัน
แต่ว่าให้ดูตรงว่า ในการมองกาลันตอนที่สำเร็จรูปแล้วเขาจะมองเฉพาะรูปที่ประกอบกับสิปฐมาวิภัตติอย่างเดียว นะครับ
วิพากษ์อื่นไม่สนใจ
วิภัตติอื่นไม่สนใจ
อืม
ให้ดูตรงที่ว่าเมื่อประกอบกับสิปฐมาวิภัตติแล้วสำเร็จออกมาในรูปไหน มีอักษรอะไรเป็นที่สุดก็บอกไปตามกาลันนั้น
อืม
อ่าต่อไปประเภทของกาลัน กาลันมีเก้านะครับ ก็ไล่ตามสระไปเลยอะกาลัน อากาลัน อิกาลัน อีกาลัน อุกาลัน อูกาลัน เอกาลัน โอกาลัน ก็ได้เป็นแปดแล้ว แล้วก็รวมพยัญชนะกาลันเข้ามาอีกตัวหนึ่งคือนิคหิตกาลัน ก็จะเป็นเก้ากาลัน อาการันยกตัวอย่างอย่างเช่นบทนามีพุทธธรรมะเป็นต้น อันนี้ก็คิดว่าในห้องนี้คงมองออก เห็นศัพท์ก็คงมองกาลันออกแล้วนะว่าเป็นอะไรกาลันไหน นะอาการันได้แก่บทนามมีพุทธธรรมะเป็นต้นชื่อว่าอาการันเพราะมีอาอักษรเป็นที่สุด อาการันได้แก่บทนามมีกัญญามาลาเป็นต้นชื่อว่าอาการันเพราะมีอาอักษรเป็นที่สุด อีการันได้แก่บทนามมีอัคคิรติเป็นต้นชื่อว่าอีการันเพราะมีอีอักษรเป็นที่สุด อีการันได้แก่บทนามมีทันดีนารีเป็นต้นชื่อว่าอีการันเพราะว่ามีอีอักษรเป็นที่สุด อุการันได้แก่บทนามมีภิกขุจักขุเป็นต้นที่ชื่อว่าอุการันเพราะมีอุอักษรเป็นที่สุด อูการันได้แก่บทนามมีเสียมภูชัมพูเป็นต้น ที่ชื่อว่าอูการันเพราะมีอูอักษรเป็นที่สุด เอกาลันได้แก่บทนามมีพันเตพระทันเตเป็นต้น ชื่อว่าเอกาลันเพราะมีเออักษรเป็นที่สุด โอกาลันได้แก่บทนามมีโคเป็นต้น ชื่อว่าโอกาลันเพราะมีโออักษรเป็นที่สุด แล้วก็สุดท้ายนิคหิกาลัน ได้แก่บทนามมีกิงเป็นต้น ชื่อว่านิคหิตันตะจะนิยมเรียกว่านิคหิตันตะ ก็คือบทที่มีนิคหิเป็นที่สุด นะครับ ตอนนี้แสดงแบบเต็มที่เนี่ยก็คือเก้ากาลัน แต่บางแห่งท่านจะแสดงไว้เพียงแปดกาลัน โดยที่ว่าไม่นับเอกาลัน ก็คือไม่แสดงเอกาลันเข้ามาด้วยเพราะอะไรเพราะว่ารูปศัพท์ที่เป็นเอกาลันมีใช้น้อย นะครับ มันจะมีอยู่ในบทนิบาตนะครับ มีใช้น้อยก็เลยไม่แสดงแสดงแค่แปดกาลัน และท่านบอกว่าอันหนึ่งคำว่ากาลันโดยทั่วไป หมายเอากาลันของลิงก็คือศัพท์นามที่ยังไม่ลงวิภัตติ ถึงแม้ว่าตอนต้นจะพูดเนี่ยกาลันเนี่ย เราจะมองอยู่สองแบบมองอยู่สองแบบก็คือตอนที่ยังเป็นรูปศัพท์เดิมกาลันตอนที่ยังเป็นรูปศัพท์เดิม กับกาลันตอนที่สำเร็จรูปเป็นบทแล้วนะ แต่เวลาใช้จริงๆเนี่ย เวลาใช้จริงๆคำว่ากาลันโดยทั่วไปเนี่ยจะหมายเอากาลันของลิงตอนที่ยังไม่ลงวิภัตติ นะครับ
ที่ยังไม่ลงวิภัต
อ่ะต่อไป ปุริสาธิคณะไม่ต้องพูดอะไรมาก ปุริสาธิคณะก็คือกลุ่มบทที่สำเร็จรูปคำอย่างดีด้วยโอกาลันว่าปุริโส โดยอาเทศสิวิภัตติเป็นโอซึ่งขณะตั้งลิงเป็นอากาลันคือปุริสะ ชื่อว่าปุริสาธิคณะ เขาดูตรงไหนถ้าสรุปแล้วเขาดูตรงไหน ปุริสาธิคณะเนี่ยเขาดูตรงไหน จากคำอธิบายเมื่อกี้นี้ การที่จะจัด จัดศัพท์ตัวนั้นเข้าในปุริสาธิคณะ
เขาดูกาลันที่สุด ที่สุด
เขาดูตรงที่ว่าศัพท์นั้นเนี่ยเวลาลงสิวิภัตติแล้วมีการอาเทศสิเป็นโอ อ่า ดูที่วิภัตติเดียวดูที่สิวิภัตติวิภัตติเดียว
เออจะดูดิ
ถ้าเกิดว่าลงสิมีการอาเทศสิเป็นโอแสดงว่าศัพท์นั้น
อยู่ในภูริสา
อ่าอยู่ในปุริสาธิคณะมีวิธีการเดียวกันกับปุริสะปุริสะศัพท์ ท่านก็เลยบอกว่าปุริสาธิคณะเนี่ยก็คือ กลุ่มบทที่สำเร็จรูปคำอย่างดีด้วยโอกาลันว่าปุริโส โดยมีการอาเทศสิวิภัตติเป็นโอตรงนี้ไงนะครับ ซึ่งขณะตั้งลิงนั้นเป็นอากาลันคือปุริสะ ที่วิธีการเหมือนกันเขามองตรง วิภัตติสิวิภัตติอย่างเดียวนะครับ ปุริสาธิคณะนั้นว่าโดยกาลันเป็นอากาลันอย่างเดียว ว่าโดยลิงเป็นปุลิงอย่างเดียว แล้วก็มีการพูดถึงอาเทศสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจคำว่าอาเทศ อาเทศเนี่ยจะหมายถึงการกระทำก็ได้การแทนที่ก็ได้หรือการเปลี่ยนก็ได้ อย่างสิวิภัตติเป็นโอถ้าเราพูดอาเทศในแง่ของการกระทำก็หมายถึงเราทำสิวิภัตติให้เป็นโอ ถ้าพูดในความหมายของการแทนที่ อาเทศก็คือการที่เราเอา โออักษรเนี่ยเข้ามาแทนที่สิ เอาโอเข้ามาแทนที่สิ เอารูปของโอเนี่ยเข้ามาแทนที่รูปของสิ หรือถ้าพูดในความหมายของคำว่าการเปลี่ยน ก็หมายถึงเราเปลี่ยนสิไปเป็นโอนั่นเอง อ่ะตรงตารางนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรนะ นะครับรู้กันแล้ว
เรื่องเรื่องในตารางนี้ยากไม่ต้องอธิบาย
อ่ะมาอีกหัวข้อหนึ่งพอแล้วประเภทของการกะ ตรงนี้ก็เคยอธิบายไปแล้วแหละนะครับ
ติ
การกะแบ่งออกเป็นสามอย่างก็คือหนึ่งสัตติการกะสองทัพพการกะและก็สามสัทธการกะ อยู่ที่ว่าเราจะพูดการกะในแง่ไหน ถ้าพูดในแง่ของสัตติการกะอันนี้พูดถึงตัวจริงของการกะเลย แต่ถ้าพูดในแง่ของทัพพะพูดในแง่ของสัทธะ อันนี้เป็นการพูดโดยอ้อม นะครับ เรามาดูหนึ่งสัตติการกะคือสัตติหรือศักยภาพ ที่สามารถทำให้เกิดกิริยาขึ้นได้ สัตติการกะนี่ชื่อว่าการกะโดยตรง มุขยะ สองทัพพะกรกะ คือทัพพะวัตถุ หรือตัววัตถุซึ่งเป็นที่ตั้งอยู่ของสติ ซึ่งสามารถทำให้เกิดกิริยาขึ้นได้ ชื่อว่ากรกะโดยอ้อมฐานยูปจาระ สามสัทธกรกะ คือศัพท์ซึ่งเป็นเหตุกล่าวอัตทัพพะวัตถุ ชื่อว่ากรกะโดยอ้อมเป็นการณูปจาระ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นปุริโสโอทนังปัจจติ ปุริโสนะผู้ชายปัจจติย่อมหุงโอทนังซึ่งข้าว ดูคำอธิบายนะครับ บอกว่าในตัวอย่างนี้นะ กิริยาอาการหุงต้ม ก็คือการนำข้าวสารใส่หม้อ ล้างน้ำใส่น้ำ แล้วก็นำไปใส่ไว้ในหม้อหุงข้าวเป็นต้น เกิดขึ้นได้เพราะอาศัยสภาวะสติ คือตัวศักยภาพหรือความสามารถ ที่แฝงอยู่ในการสืบต่อแห่งรูปนามของตัวผู้ชาย เพราะถ้าลำพังเฉพาะตัวทัพพะผู้ชายถ้าเกิดไม่มีสติอยู่ อย่างเช่นเป็นคนตายหรือเป็นคนป่วยหนัก ก็ไม่สามารถทำกิริยาการหุงต้มให้เกิดขึ้นได้ ดังนั้นจึงกล่าวว่าสติหรือศักยภาพเนี่ยชื่อว่าการกะ เพราะสามารถทำให้เกิดกิริยาอาการขึ้นโดยตรงหรือโดยแท้จริง เป็นมุขยะเลย ตรงนี้พอเข้าใจนะนะครับ คราวนี้มาดูต่อส่วนตัวทัพพวัตถุคือตัวผู้ชาย ซึ่งเป็นที่ตั้งที่ดำรงอยู่ของสติ อันนี้ชื่อว่าการกะโดยอ้อม โดยยกชื่อของฐานีคือตัวผู้ชาย ขึ้นแทนฐานะสติเป็นฐานยูปจาระ อันนี้เป็นการในส่วนนี้เป็นการพูดถึงทัพพะการกะ ต่อไป แม้แต่ศัพท์ว่าปุริสะ ซึ่งเป็นเหตุกล่าวอัดคือทัพพะผู้ชาย ชื่อว่าการกะโดยอ้อม โดยยกชื่อศัพท์ซึ่งเป็นเหตุคือปุริสะ นะครับเป็นการนะเป็นเหตุขึ้นกล่าวแทนอัตทัพพะตัวผู้ชายซึ่งเป็นผล เป็นการแบบการณูปจาระนะ บอกว่าสำหรับชั้นนี้จะแสดงเฉพาะทัพพะกรกะและสัทธกรกะ เพื่อให้นักศึกษาใหม่เกิดฉันทะในการศึกษาเบื้องต้น นะจะไม่ลงไปถึงสัตติกรกะ อย่างในประโยคนี้ปุริโสโอทนังปัจจตินะครับ ถ้าผมบอกว่า ในประโยคในเหตุการณ์นี้ผู้ชายหุงข้าวนะครับถ้าผมบอกว่ากิริยานิพพาธนสติที่ตั้งอยู่ในตัวทัพพะผู้ชายเนี่ย เป็นกัตตุกรกะ กิริยาปาปุณณสติที่ตั้งอยู่ในตัวข้าวเป็นกัมมกรกะ อันนี้ผมจะพูดแบบสติกรกะใช่ไหม นะครับ แต่ถ้าผมพูดว่าในเหตุการณ์นี้ ตัวทัพพะผู้ชายเป็นกัตตุกรกะ ตัวทัพพะข้าวเป็นกัมมกรกะ อันนี้พูดแบบทัพพะ ทัพพะกรกะ แต่ถ้าผมพูดว่า บทว่าปุริโสเป็นกัตตุกรกะ บทว่าโอทนังเป็นกัมมกรกะอันนี้พูดแบบสัทธกรกะ อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะปุริโสโอทนังปัจจติ อันว่าผู้ชายย่อมหุงซึ่งข้าว ถ้าเกิดพูดถึงกรกะถ้าผมผมบอกว่า ตัวกิริยานิพพาธนสติ กิริยานิพพาธนสติที่ตั้งอยู่ในตัวผู้ชายเนี่ย เป็นกัตตุกรกะ กิริยาปาปุณณสติที่ตั้งอยู่ในตัวข้าวเป็นกัมมกรกะ ถ้าผมพูดแบบนี้แสดงว่าผมพูดแบบสติกรกะ ต่อไปเปลี่ยนถ้าผมบอกว่าตัวผู้ชาย หรือตัวทัพพะผู้ชาย ซึ่งเป็นที่ตั้งของกิริยา กิริยานิพพาธนสติเนี่ยเป็นกัตตุกรกะ ตัวข้าวซึ่งเป็นที่ตั้งของกิริยาปาปุณสติเนี่ยเป็นกัมมกรกะ อันนี้ผมพูดในแง่ของทัพพะกรกะ ต่อไปถ้าผมพูดว่าตัวปุริโส นะครับ บทว่าปุริโส ที่หมายถึงตัวทัพพะผู้ชายซึ่งมีกิริยานิพพาธนสติตั้งอยู่ เป็นกัตตุกรกะ บทว่าโอทนัง ซึ่งหมายถึงตัวข้าวที่มีกิริยาปาปุณสติตั้งอยู่ เป็นกัมมกรกะอันนี้ผมพูดในแง่ของสัทธกรกะ ดังนั้นแต่เวลาที่เราพูดกันเนี่ยเวลาที่เราพูดกัน เราจะพูดกันในแง่ของสัทธะอย่างเช่นว่าบทว่าปุริโสเป็นกรกะอะไร บทว่าโอทนังเป็นกรกะอะไร อันนี้จะพูดในแง่ของสัทธกรกะ แต่ถ้าเกิดผมถามว่าตัวผู้ชายในบทว่าปุริโสเป็นกรกะอะไร ตัวตัวทัพพะข้าวในบทว่าโอทนังเป็นกรกะอะไร อันนี้แสดงว่าผมถามในแง่พูดในแง่ของทัพพะกรกะนะครับ
อ๋อ
เออเราสองคน
นั้นการพูดเกี่ยวกับกาลกะเนี่ยนะครับอาจารย์ก็สามารถพูดได้สามแบบ พูดแบบตัวจริงเลยคืออธิบายแบบที่เป็นสัตติกาลกะ อธิบายแบบที่เป็นทัพพะกาลกะอธิบายแบบที่เป็นสัทธกาลกะ อันนี้กาลกะสามอ่ะต่อไปอีกหน่อยหนึ่งกาลกะหก นะครับกาลกะหก อีกในหนึ่งกาลกะมีหกอย่างคือหนึ่งกัตตุกาลกะ คือทัพพวัตถุที่สามารถทำกิริยาให้เกิดขึ้นได้ ถ้าอธิบายให้ความหมายแบบนี้ว่ากัตตุกาลกะคือทัพพวัตถุที่สามารถทำกิริยาให้เกิดขึ้นได้แสดงว่าพูดใน พูดแบบกาลกะสามพูดแบบไหน
ครับครับ
ทัพพกาลกะ เพราะท่านใช้คำว่าทัพพวัตถุใช่ไหม สองกัมมกาลกะคือสิ่งที่ถูกกิริยากระทำหรือถูกกิริยาเข้าถึง เป็นกรรม อันนี้ก็พูดในแง่ของทัพพกาลกะเพราะใช้คำว่าสิ่ง ต่อไปสามกรณกาลกะ คืออุปกรณ์หรือเครื่องมือ นะครับที่เป็นเหตุของกัตตุในการทำให้เกิดกิริยา อันนี้ก็ยังพูดในแง่ของทัพพะ สี่สัมปทานกาลกะคือที่ซึ่งเป็นที่ให้ หมายถึงผู้ที่สามารถรับเอาวัตถุหรือกิริยาได้ ก็ยังพูดในแง่อธิบายในแง่ของทัพพะ ห้าอปาทานกาลกะแดนเป็นที่หลีกจากไปออกไป หรือเป็นที่เกิดขึ้น นะอันนี้ก็ในแง่ของทัพพะก็ทัพพะทั้งหมดเลย หกโอกาสกาลกะคือสถานที่ซึ่งเป็นที่ตั้งหรือการเวลา อันนี้ให้ความหมายในแง่ของทัพพะกาลกะนะครับ ถ้าจะให้ความหมายในแง่ของ สัตติกาลกะผมก็จะบอกว่ากัตตุกาลกะคือกิริยานิพพาธนสติที่สามารถให้สำเร็จให้เกิดกิริยา กัมมกาลกะคือกิริยาปาปุณณสติที่สามารถเข้าถึงหรือเป็นที่เข้าถึงได้ของกิริยาต้องให้ความหมายแบบนี้ อ่ะก็สรุปบอกว่าในบรรดากาลกะหกอย่างนี้นะครับ แต่ละอย่างก็จะมีสัตติกาลกะทัพพกาลกะและสัทธกาลกะครบทั้งสาม อย่างไรก็ดี การกล่าวความหมายข้างบน แสดงเฉพาะทัพพกาลกะเท่านั้น เนื่องจากสะดวกในการกล่าวและการศึกษา นั้นขอให้นักศึกษาที่รักทุกท่าน นำกาลกะทั้งสามมาพิจารณาตามสมควร ก็จะสามารถจำแนกความแตกต่างแห่งกาลกะแต่ละอย่างได้ เนื่องจากว่าในคัมภีร์ทั้งหลาย บางครั้งจะกล่าวสัตติเป็นประธาน บางครั้งจะกล่าวทัพพะเป็นประธาน บางครั้งจะกล่าวสัทธะเป็นประธาน ฉะนั้นเมื่อเข้าใจตามในนี้แล้ว ก็จะสามารถแยกแยะคำกล่าว หรือวาทะในตำรานั้นๆได้โดยไม่ลำบากไม่สับสน ว่าตอนนี้ตำรานั้นๆหรืออาจารย์ท่านนั้นๆพูดกาลกะในแง่ของสัตติกาลกะทัพพะกาลกะหรือสัทธกาลกะ นะครับ อ่ะนั้นวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวคราวหน้ามาขึ้นประเภทของอากาลกะ